ขณะนี้นะครับ อายุตั้งแต่ที่ได้ลงปลูกก็ สี่สิบ วันแล้วนะครับ ครับอัตราการผสมเกสรที่ผสมได้นะครับ อยู่แค่ หกสิบ สี่สิบ นะครับ คือติดประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ยัง ยังผสมไม่ได้นะครับ เพราะว่าดอก ดอกตัวเมียออกมาก็ฝ่อหมด แล้วเราก็ปล่อยให้ยอดนะครับ แขนงนะครับ โตไปเรื่อยๆนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปแล้วว่า เราจะเก็บใบไว้นะครับ ลูกที่ผสมได้นะครับ ไม่มีความสม่ำเสมอกันเลยครับ อันนี้ลูกนี้จะ อยู่ ตรงแดดที่มีแดดส่องนะครับ ครับ อันนี้ลูกที่ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ลูกออกจากเบี้ยวๆครับ จริงลูกแบบนี้นะครับ เราตัดทิ้งไป สามสี่ ลูกแล้วนะครับ อันนี้จะอยู่ ในเข้ามานะครับ ในเข้ามา ครับ การเจริญเติบโตของลูกแตกต่างกันมากเลยนะครับ คือเราปลูกไว้มีสามแถวนะครับ อ่าแถวนี้โดนแดดมากนะครับ ลูกก็ผสมก่อนนะครับ ลูกก็ใหญ่ ลูกก็ใหญ่แล้ว อันนี้เป็นแถวกลางนะครับ ก็ ลึกโดนแดดน้อยกว่า น้อยกว่าแถวแรกนะครับ อันนี้แถวในสุดเลยนะครับ อันนี้ยังยัง ยังไม่ได้ผสมเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับ แดดก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับ และปัญหาที่สำคัญในขณะนี้นะครับ ครับ คือหนูครับ ทีแรกก็กัดดอกตัวเมียที่กำลังจะผสมหรือ กัดลูกที่ผสมแล้วนะครับ นี่ขณะนี้กำลังมากัดลูกที่กำลังแขวนอยู่นะครับ เอ่อ เราใช้ยา เบื่อนะครับ มันก็ยังไม่ได้ผลนะครับ นี่อาละวาดมา สองสาม วันแล้ว เราคาดเดาไม่ได้เลยนะครับ ว่าในการปลูกเมลอนแปลงนี้นะครับ ในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร นะครับ เพราะว่าปัญหาอุปสรรคเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เป็นดอกตัวเมียของ เอ่อไข่มังกรนะครับ เอ่อหลังจากที่ พี่ๆนะครับที่ออกมาก่อนเนี่ยโดนหนูแทะไปหมดแล้ว ครับ สำหรับยอดเหล่านี้นะครับ เอ่อ เรากะไว้ว่าหลังจากที่ผสมเกสร หมดแล้วนะครับ หมดทุกครบทุกต้นแล้วเราก็จะตัดนะครับ แต่ถ้าตัดตอนนี้เราไม่รู้จะตัดยังไงนะครับ เพราะไม่รู้ว่ามันเป็นยอดของต้นไหนเป็นต้นไหน ครับ อันนี้เราเลี้ยงยอดไว้เนี่ยก็เพื่อที่จะเอาใบนะครับ เอาจำนวนของ ใบไว้ใช้สำหรับสะสมอาหาร อันนี้เป็น ถังปุ๋ยน้ำนะครับ ที่เราใช้สำหรับในการที่จะบำรุง ผลที่ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราใช้สูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด แต่ตอนนี้เราได้ทดลองเอาน้ำปุ๋ยแคลเซียมโบรอนที่ใช้สำหรับฉีดพ่นนะครับ ผสมลงไปด้วยนะครับ ปรากฏว่าน้ำขุ่นนะครับ รู้สึกจะตกเป็นตะกอน แสดงว่าคราวต่อไปน่าจะใช้ไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้เราก็ได้จัดการกับหนูไป สงบแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้เมลอนที่เราปลูกไว้ในอายุก็ได้ สี่สิบเอ็ด วันแล้วนะครับ เมลอนถูกแบ่งออกเป็นสาม สามกลุ่มเลยนะครับ ตอนนี้คือกลุ่มที่ กลุ่มที่มีลูกใหญ่แล้วนะครับ ลูกใหญ่แล้ว กลุ่มที่สองนี่ไม่ลูกไม่ขยับเลยนะครับ นะครับ ผสมมา เจ็ดแปด วันแล้วนะครับ ลูกยังไม่กระเตื้องขึ้นเลย กลุ่มที่กำลังจะเริ่มใหญ่นะครับนี่ขยับพยายามขยับตัวแล้ว ขยับตัว นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มสามนะครับ กลุ่มสามนี่ไม่ค่อยได้โดนแดดนะครับ เริ่มจะเริ่มที่จะมีดอก ตูมๆออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มสามอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มที่ ผสมลูกติดไปแล้วแล้วปรากฏว่าหนูมากัดแทะนะครับ เริ่มไว้แขนงนะครับ เพื่อเอาลูกใหม่นะครับ เอาลูกใหม่ มาทดแทน นะครับ อันนี้เป็นลูกที่เราผสมใหม่นะครับ ต้นนี้คือต้นที่อยู่ในกลุ่มที่โดนหนู กัดนะครับ ก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ ที่วางแผนไว้นะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราผสม หมดแล้วนะครับ เสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ ตัดใบข้างล่างที่เป็นเหลืองๆเนี่ยออกนะครับ แล้วก็จะทำการไว้ยอดข้างบน นะครับ สังเกตนะครับว่าใบจะเหลืองเพราะว่าไม่ไม่ได้โดนแดด ขณะนี้นะครับ ก็ต้นเมลอนก็มีอายุ ได้ สี่สิบสี่ วันนะครับ ตั้งแต่ ลงถุงนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ไข่มังกรนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ เอ่อโดนหนูแทะลูกไปนะครับ ตอนนี้ก็มีลูกใหม่ เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ แต่แลดูว่ายัง แลดูลูกเบี้ยวๆอยู่ครับ สำหรับสองลูกนี้นะครับ เป็นพันธุ์ไข่ทองคำนะครับ ตอนที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยลูกเบี้ยวนะครับ แต่ตอนนี้เออลูกค่อยๆเต่งขึ้นนะครับ ค่อยๆกลมขึ้น อ่าอันนี้เป็นไข่ทองคำนะครับ เออเดิมเนี่ยเรามีรุ่นพี่ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ แต่ลูกเบี้ยวนะครับ ตัดสินใจตัดออกไปนะครับ แล้วก็เก็บลูกนี้ไว้ เพิ่งจะค่อยๆขยับขึ้นมา อันนี้เป็นแถวริมนะครับ ที่อยู่ ในสุดนะครับ ได้รับแสงแดดน้อยที่สุดนะครับ ขณะนี้เพิ่งจะเริ่มออกดอกนะครับ ออกดอกแล้วก็ดอกบานได้ผสม เกสรแล้วนะครับ ในโรงนี้เราปลูกไว้ทั้งหมด หกสิบ ต้นนะ แต่ก็ผ่านนี้แล้วนะครับ อายุ สี่สิบ กว่าวันแล้วเนี่ยยังมีอยู่อีกประมาณ สิบสี่ ต้นที่ ยังไม่ได้ มีดอกตัวเมียให้ผสมเลยนะครับ เมื่อเช้านะครับเราก็ได้ตัดยอด เอ่อที่แทงขึ้นมาทั้งหลาย นะครับออกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของการที่จะเลี้ยงใบ ครับอ่าอันนี้เป็นพันธุ์ไข่มังกรนะครับ รูปร่างไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ บิดเบี้ยว แต่เดี๋ยวเราจะเก็บไว้นะครับ เราจะดูว่าอนาคต รูปร่างต่อไปจะเป็นยังไง นี่ก็เป็นอีกอีกลูกหนึ่งนะครับอ่าอันนี้เป็นพันธุ์ไข่ทองคำนะครับ ก็จะเก็บไว้เหมือนกัน อันนี้เราเพิ่งจะสังเกตเห็นนะครับว่าใบเมลอนเริ่มมีปัญหานะครับ ครับ เริ่มออกด่างๆนะครับ แล้วก็มีแมลง หรือตัวอะไรสักอย่างครับดำๆเล็กๆนะครับ อยู่ที่บนใบ สังเกตดูที่ใต้ใบก็มีนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นไรแดงหรือเปล่านะครับ นะครับ ก็ลอง เด็ดใบนะครับ มาสังเกตดูนะครับ ใต้ใบจะมี จุดดำๆเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ สองสามต้นนะครับ เดี๋ยวตอนเย็น คงจะต้องใช้เชื้อราบิเวเรีย ฉีดพ่นนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็อายุได้ห้าสิบวันนะครับ ตั้งแต่ ลงถุงนะครับ ถ้าตั้งแต่เพาะเมล็ดก็ห้าสิบเจ็ดวันแล้วนะครับ อตอนนี้เราตัด เราตัดใบนะครับ ข้างล่างออกแล้วนะครับ เพราะใบจะไม่โดนแดดแล้วก็ออกสีเหลืองๆนะครับเห็นไหมครับ ใบหนาแน่นมากนะครับ ในส่วนบน แดดส่องลงมาข้างล่างไม่ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ไปไว้ ใบที่ ส่วนบนนะครับส่วนบน ส่วนในการผสมโรคขณะนี้นะครับ เอ่อได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้ก็เป็นรูปที่ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็น ต้นที่โดนไรแดงเข้าทำลายนะครับ เอ่อเมื่อสองวันก่อนเราฉีด เชื้อรา บิวเวอเรียไปนะครับ นะครับ อันนี้เป็นไรแดงนะครับที่บุกเข้ามาทำลาย นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกที่ไม่ค่อยสมบูรณ์อีกลูกหนึ่งนะครับ อ่าก็คงต้องเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะอะไรดูว่า มันจะสามารถขยายลูกขึ้นมาได้ อันนี้เพิ่งจะผสมใหม่นะครับ อันนี้ผสมมานานแล้วนะครับไม่ไปไหนเลยครับ คิดว่ายังไงก็คงไม่โตแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็ไปรอ เอาลูกใหม่ที่อยู่แขนงบน อันนี้ดอกตัวเมียบานเต็มที่แล้วนะครับนะครับเนี่ยนะครับอายุ ห้าสิบวันนะครับเนี่ย ดูลูกนี้นะครับ ผิวนะครับมีรอยค้ำๆเป็นดวงดวงดวง ขึ้นอยู่นะครับทั่วลูกแล้วนะครับสังเกตมา สามสี่ วัน ไม่แน่ใจนะครับว่าอันนี้มันเกิดจากอะไร นะครับ เอ่อเดี๋ยววันนี้เราจะฉีดกำมะถันนะครับ เพราะว่าเราจะต้องฉีดกำมะถันเอ่อเพื่อกำจัดไรแดงนะ คือกำจัดไรแดงเนี่ยเราได้ฉีดเชื้อราบิวเรีย ไปแล้วนะครับ แต่สังเกตดูว่า อืม ยังไม่สงบนะครับยังไม่สงบยังยังมีการระบาดเกิดขึ้นกับต้นอื่นๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะต้อง ใช้กำมะถันนะครับ แขนงกิ่งล่างนะครับเราเลี้ยงไว้ปรากฏว่ามีดอก ตัวเมียนะครับ เอ่อ โตขึ้นมาเราก็เลยผสม ผสมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราอาจจะเก็บไว้นะครับจะดูว่ามันจะ เอ่อขยายใหญ่ได้ไหม อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเพิ่งจะบานนะครับ เดี๋ยวก็ จะผสม อันนี้เป็นดอกตัวเมียไข่มังกรนะครับ จากต้นจากต้นที่โดน หนูกัดแทะลูกไปก่อนหน้านี้นะครับ ออกมาเยอะมากเลยครับดอกตัวเมียตอนนี้นะครับแต่ว่า เออปัญหาก็คือดอกตัวผู้หาลำบากมากนะครับ ตอนนี้ต้องใช้วิธีผสมดอกตัวผู้ดอกหนึ่งต่อดอกตัวเมีย สองถึงสาม ดอกนะครับ ไม่รู้ว่า จะติดได้ จะติดได้บ้างไหมนะครับ ครับอันนี้เป็นของไข่มังกรนะครับ เอ่อก็กำลังจะโตขึ้นนะครับอันนี้ลูกติดแล้ว อันนี้ส่วนที่เหลือจาก หนูโดนหนูทำลายไปนะ ครับที่เห็นอยู่เนี่ยเรากำลัง เอ่อ สุมไฟนะครับเอาควันไล่แมลงเพราะว่า เอ่อใบเมลอนของเราที่อยู่ส่วนบนเนี่ยมันมี ความหนามากนะครับก็กลัวว่าการฉีดกำมะถันไล่ไรแดงเนี่ย มันอาจจะไม่หมดนะครับมันอาจจะไม่หมดฆ่าไม่หมดเราก็เลย ใช้เปลือกมะพร้าวสับนะครับลองจุดไฟนะครับให้มันเกิดควัน ลองทดลองลองไล่แมลงดูนะครับอันนี้เราใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ เอาควันไล่แมลง ดูกันต่อไปนะครับว่า อืมมันจะได้ผลบ้างไหม ครับ ขอจบ คลิปตอนที่ 2 ไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยติดตามชมตอนที่ สาม ต่อไป